รู้สึกไงบ้างคะ
มันก็ได้เงินเร็วดีแต่ก็ตื่นเต้นนะฮะสักพักก็จะอยู่ได้จริงๆหายตื่นเต้นแล้ว8
หายตื่นเต้นหรือยังคะ
ปีมาดามฟินเราเชื่อว่าน่าจะมี9
ค่ะ
ปี10 ปี12 ปีสำหรับมาดามฟินนะฮะและแน่นอน
ไอ้หนุ่ยมากันฝั่งนี้หนูหน่อย
แกรมคอลเลคชั่น
ใช่ค่ะ Gram Collection นะคะซึ่งมี3 กลิ่นด้วยกันนะคะ
เขากลัวหนูจะไปกันพี่อ้
แล้วก็วันนี้เรียกได้ว่าเรามีเหล่าศิลปินนะคะดารานักแสดงมาร่วมงานกันเยอะมากขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณดาราทุกๆคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้
ำแม่สวัสดีค่ะ
ครับและนี่ครับ8 ปีมาดามฟิน Celebration
ยังก่อน
of มาดามฟินฮะขอให้มาดามฟินประสบความสำเร็จเรื่อยๆและเราขอเป็นส่วนหนึ่งของมาดามฟินวันนี้ในนามของมาดามฟินฮะ
มีของ
ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง
ค่ะ
สู่8 ปีมาดามฟิน
ใช่ค่ะ
นะครับหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วฮะแน่นอนเนื้อเซอร์เบตกับ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะอ้ำ
มาดามฟินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยใช่ไหมหรือยังไง
เอาเลยเอาเลยนะคะ
แล้วโอเค
ไปนะ อ่ะมาพี่อ้ำขาการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นี้เป็นร่วมงานกับมาดามฟินครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะเพราะเห็นคนอื่นเนี่ยก็โฆษณาแบบมาดามฟินกันบ่อยมากแบบลงโซเชียลกันบ่อยมากก็รู้สึกเออ ทำไมถึงดังขนาดนี้เลยก็เลยถามคนที่กองถ่ายถามทุกคนก็บอกว่าหอมมากหอมทุก
อืม
อืม
กลิ่นเลยอะไรเงี้ยก็เลยดีใจค่ะที่เขาติดต่อมา
อืม อย่างคอลเลกชันใหม่ชอบกลิ่นไหนพิเศษไหมพี่อ้ำคะ
ชอบทุกกลิ่นเลยมันเหมือนตอบโจทย์ของผู้หญิงหลายๆสไตล์หลายๆ character อะค่ะไม่เหมือนกัน
เออ
อย่างครั้งนี้เองก็เดินทางมาถึงปีที่8แล้วค่ะพี่อั้มค่ะสำหรับมาดามฟินค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้ร่วมครั้งนี้
ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาปีที่8พอดีก็หวังว่าจะได้มีปีต่อๆไปนะคะเพราะ
อ่า
เออ
ว่ามาดามฟินเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะมากอยู่แล้วนะคะ
เออเลือกยากไหมพี่อ้ำค่ะกว่าตัดสินใจแบบมาร่วมงานกับมาดามฟินนะคะ
ไม่ยากเลย
เออ
พอดมกลิ่นก็รู้สึกว่าเราชอบก็ตกลงเลย
เออตอนนี้เหมือนในวงการใครๆก็ใช้มาดามฟินกันเนาะ
ใช่
เออเชิญชวนแฟนๆนิดหนึ่งค่ะพี่อ้ำค่ะที่อยากจะแบบพิสูจน์กลิ่นความหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะอยากให้ลองจริงๆรุ่นอื่นก็หอมหอมหลายๆรุ่นนะคะแต่รุ่นอ้ำเองอ้ำก็มั่นใจว่า3กลิ่นนี้หอมแน่นอนนะคะก็แล้วแต่คนบางทีเพื่อนใช้กลิ่นนี้หอมแต่เราอาจจะไม่หอมมันแล้วแต่ผิวเราด้วยนะคะก็ลองใช้ลองซื้อกับเพื่อนก็ได้คนละขวดว่าใครชอบกลิ่นแบบไหนนะคะ
อืม อ่า เอออ่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบพอโควิดอะไรดีขึ้นพี่อ้ำทยอยเปิดพรีเซนเตอร์กลับมาแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ ตอนนี้คือ ตั้งแต่เป็นอันที่แบบค้างๆมาจากช่วงโควิดหรือว่าไงคะพี่อ้ำทยอยเปิดตัว
จริงๆก็ติดต่อมาสักพักกันแล้วนะคะ
อืม
ถ่ายกันไปเป็นนานแล้ว
อืม
เพิ่งจะได้ออก
อืม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าทุกคนก็นึกว่า 5:30 กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
เออคุณแม่ยังชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้ค่ะ
เออ
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะจริงๆไม่น่า
เออ
เออ
นานแล้วแล้ววันนี้ก็เป็นถือว่าดึกด้วยวันนี้
อืมอืม
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่มทุ่มครึ่งจะสองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อ้ำเออ
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอ 2 ทุ่ม
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมพี่อ้ำอย่างก่อนอันนี้พี่อ้ำแบบกลัวโควิดมาก
นี่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
จะรับงาน เออ อย่างวันนี้มา
ถอดแมสแล้วเหรอ
ยัง วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อ้ำคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มีระแวงไหมแม่
ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามเขาเขาบอกให้พ่นคอก็พ่นมาเนี่ยเริ่มพูดแล้วก็หน่อยแล้วน่ะ
เออ
เออ
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะอุ้ยอย่าพูดคือดูแลตัวเองดีดีค่ะค่อนข้างดีก็เลี่ยงงานที่
เออ ไม่เป็นไม่เป็น เออ เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อันนี้คือจำเป็นก็จะมา
เออ
อืม
เป็นพรีเซนเฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้นี่เยอะแค่ไหนคะพี่อ้ำคะ
ก็ไม่เยอะค่ะ
โอ้แต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งหลายตัวอยู่นะฮะ เรื่อยๆอ่
ก็มีตัวเก่าที่ต่อๆกันนะคะ
อืม
า
ยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ามีแบบ
พวกสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้อะนะ
ไม่ตอนนี้คือไม่มี limit ใช่ไหมคะแม่
ก็ เรียนเชิญ
เออ
เออ
เออไอะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราล่ะคะพี่เอน้องเอศุภชัยค่ะพี่อ้ำ
เอก็เป็นนักปะเป็น
ผู้จัดการ
น้องใหม่
เออ
เออ
เป็นผู้จัดการแล้วก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ตอนนี้ทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อ้ำคะ
ใช่เพราะอย่างอ้ำก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
อืม
อะไรบ้างคะ
ทั้งเสื้อผ้าพี่ก็ไม่ค่อยดูแลบางทีก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเนี่ยปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้าง
อืม อ่า
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่สำหรับพี่เอ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็น
เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
เอออันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไป
เออ
ใช่ใช่เพราะว่ารายได้ดีค่ะ
เลย
เออ
รายได้ดี
เออดียังไงพี่อ้ำหมายความว่า
ปั้น
ก็จะอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
อ่า
พอเขาไม่ไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่า ก็หัก
มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก ก็หักเท่าที่พี่เอหักอ้ำแต่พี่เอหักอ้ำไม่เยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำเมื่อก่อนเราไม่ใช่แต่เราก็อยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ปั้นยากไหมครับพี่อ้ำคนนี้
แล้ว
ก็มีเชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
เออ
แล้วอย่างผู้จัดการอ้ำหักน้องเอเท่าไหร่คะ
ก็อยากได้อะไรก็ขอได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งนึงออกเองครึ่งนึง
ขอเอา
ก็ว่าไป เขายอมค่ะก็ค่อนข้างยอมก็สงสารเขา
พี่อ้ำ พี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาถ่ายเงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาเมื่อตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอคะ
นี่อ้ำกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
หรอ
คือจริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืนตอนนี้
อืมเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
โอ้โห
เออ อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนคะพี่อั้ม
ของน้องเหรอคะน้องก็ คือเราบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอ่ะอยากจะ unfollow เลยนะถ้าเกิด un ไม่ต้องคือเรื่องนี้ถ้า un ไม่ต้องคิดไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
เออเออไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ
หรอ
อยากจะเป็นศูนย์ที่ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันนักคอนเทนต์เยอะเหรอเดี๋ยวนี้พี่อ้ำ
บางคนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่เป็นแฟนชอบมากเลยเวลาแบบพี่อั้มกับพี่เอแบบทำคอนเทนต์ร่วมกันเหมือนแบบให้แฟนดูอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อเรื่องอื่นไปถึงอ่ะโอเคยอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออกลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมฮะ
ก็ถ่ายได้ถ้า
ถ้ามีเงินอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
อ่า
เออ
ก็แล้วแต่เราขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่า
อ่า
อืมอย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมครับพี่เอพี่อั้ม
ไม่มีสคริปต์ไปเลยค่ะ
เออ
ไม่ยากค่ะนางเชื่อฟังค่อนข้างดี
อืม
เออ
มีเล็งๆไหมครับพี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไง
เล่นละครเลยเหรอบางทีอันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะ
เออ
เออ
เราอาจจะต้องเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่า
เออ
แอปดีๆอะไรเงี้ยช่วยน้องหน่อย
เออ อันหมายความว่าน้อง
เราไม่สามารถออกกล้อง
น้องก็
ได้
เออ
น้องคุณดีค่ะน้องคุณดีน้องมีวินัยแล้วก็แบบทั้งดื่มทั้งนอนทั้ง
อืม
อืม
ออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ
เอออย่างเรื่องชุด
อืม
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
อย่าง
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่เรามีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อ้ำ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมั้งคะ
<laughs> สำหรับพี่อั้มเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนดาวดวงใหม่อะ ไม่เป็นดาวดวงใหม่จริงๆเขามีความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าดูเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบ
อืม โอ
เราน้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ
้
เราเอาเขาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะเขาใส่ไม่ได้อะ
เออ เออ
คือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่เอเขาขอชุดด้วยถ่ายละคร
ค่ะ
แต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่มันซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ
ซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆมันก็หลวมไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกโอ้ก็เลยแบบ สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็คนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจเขาค่ะ
อืม แต่ว่าน้องเขาเหมือนมั่นหมายว่ายังไงก็ต้องมาแทนพี่อ้ำให้ได้อย่างเงี้ย
ทุกวันนี้โฆษณานางอะ ตัวถ้ามีติดต่อมาก็จะพวกอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำพวกเอนะ
อ๋อ นี่ต้อง
เออต้อง
เอจะพวก
ขายพี่เอพวก
พวกอ้ำนะ
อ้ำเขาหางานของตัวเองแล้วก็หางานมา
อ้ำ
เออ
ด้วย
แต่ค่าตัวนี่ยังไงถ้าเป็นพี่อั้มเป็นพี่เอแล้วพวกพี่
คือถ้าขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วเป็นเราไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
เออ
โอเคเนาะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อั้มเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
เริ่มถ่ายอีกนานเลยอะค่ะ
<laughs> ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับเข้ม
เออ
ตอนนี้ ยังไม่ถึงไหนค่ะ
ยังถ่ายเรื่อยๆหนูพี่
อีก
ไปเรื่อยใช่
อ้ำเนาะ
นานค่ะอีกนานค่ะ
ไหมคะ
อ่าโอเค
โอเคคร
ขอบคุณพี่อั้มค่ะ
ับ
อินเสิร์ตค่ะแม่
โทษนะครับโทษนะครับ